ถ้าคุณผู้ชมที่นี้นะคะ คิดว่าเรื่อง
กัปตันสู้สู้ชีวิต
เป็นเรื่องจริง
นี่ครับพอดีผมลองแต่งเพลงเผื่อจะช่วยคุณนิชาได้
ขอเพียงเวลา
แกแย่งทุกอย่างไปจากฉัน แกอย่าคิดนะว่าจะชนะฉันได้
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยตั้งแต่ซื้อรถคันนี้มามีเรื่องไม่เว้นแต่ละวันเลย
ถ้าคุณผู้ชมที่นี้นะคะ คิดว่าเรื่อง
กัปตันสู้สู้ชีวิต
เป็นเรื่องจริง กดค่ะ
และคุณผู้ชมที่คิดว่าเรื่อง
กัปตันสู้สู้ชีวิต
เป็นเรื่องจริงมี 66 คนครับ
สรุปว่าสัปดาห์นี้นะคะ คุณผู้ชมส่วนใหญ่ที่นี้นะคะ คิดว่าเรื่อง
กัปตันสู้สู้ชีวิต
มันเป็นเรื่องจริง แล้วคุณผู้ชมทางบ้านล่ะคะคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ ถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง คุณคิด ถูกค่ะ
ใช่แล้วครับ
แรกๆเลยนะคะ เหยียบตะปูเดือนหนึ่ง 4-5 ครั้งอะค่ะ บางทีจอดไว้เฉยๆก็มีรถมาชนที่หนักสุดเลยแฟนเกิดอุบัติเหตุอะค่ะ รถชนกระดูกไหปลาร้าร้าวแล้วก็ปากฉีกค่ะ เย็บประมาณ 10 กว่าเข็ม ก็เอารถคันนี้ค่ะ ไปให้พระที่วัดท่านเจิม
ท่านก็บอกว่าเจ้าของเดิมเขาไม่ชอบสีนี้เขาชอบสีเดิมค่ะ แฟนก็เลยไปซื้อสติ๊กเกอร์รถคันนี้สีดำมาติด รถของเราไม่เคยเกิดอุบัติเหตุและไม่เคยเหยียบตะปูเลยค่ะ
เป็นเรื่องจริงของ
คุณนฤมลพลพุทธา ค่ายเพลงแกรมมี่โกลด์
รับรางวัลจากทางรายการไปเลยครับ